เกี่ยวเหยื่อสดแบบไหนมีลุ้น คลิปนี้อาจจะดูโหดๆหน่อยครับ เพราะว่าเป็นการเกี่ยวเหยื่อสดสำหรับนักตกเบ็ดหรือว่าพรานเบ็ดนะครับ สวัสดีกันแหมครั้งครับ คลิปนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาฝาก จากพี่ๆพรานเบ็ดที่เป็นมืออาชีพนะครับ ซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยนำมาแนะนำในคลิปนี้ครับ
ก็ เป็นการตกแบบหน้าดินก็คือใช้จืนนะครับ หรือว่าจะใช้ เหยื่อสดเช่นจิ้นไก่นะครับ หรือว่าไส้เดือนนะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือการเกี่ยวไส้เดือนกับจิ้หีดหรือว่าจิ้กุงนะครับ หรือว่าจิ้งหรีดนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้หาได้อยู่ อันนี้เป็นจิ้กุงนะครับ ปกติการใส่เหยื่อเบ็ดนี่ต้องฝึกตั้งแต่เป็นละอ่อนแล้วนะครับ อันนี้น้องภูครับ อายุจะได้เจ็ดขวบละหัดเกี่ยวเบ็ดนะครับ แกก็ทำตามภาษาของแกนะครับ วันนี้ขอมาตวยนะครับ ที่จริงคลิปนี้ว่าจะเอาโดรนมาแต่ว่าลืมเห็นแล้วนะครับ
ฝึกไว้ครับ ลูกปัจจัยข้อหนึ่งอนาคตเป็นของมันแน่นอนครับ มาดูเซียนเบ็ดกันครับ อันนี้แกบอกว่าเอาเบ็ดมาแปดกัน แต่ว่าแล้วไปนึ่งกัน ปลายามาฮูตัวใหญ่กินจนเบ็ดหักไปเลยนะครับ แกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ
อันนี้มาตรงมุมสุดของสะพานนครพิงค์นะครับ ขัวนครพิงค์ อันนี้อยู่บริเวณหลังของตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ช่วงนี้จะมีไส้เดือนนะครับ ขุดได้แถวนี้นะครับ ซึ่งมันมีต้นไม้เยอะนะครับ มันก็เริ่มร่มรื่นอยู่นะครับ ไส้เดือนกับจิกุงน้อยนะครับ ช่วงนี้มีนักนะครับ เห็นแกขุดเอาแถวนี้ครับ จี้หีดหรือว่าจิ้งหรีดนี่ก็ซื้อมาจาก ตลาดพ่องนะครับ แล้วก็ขุดเอาแถวนี้พ่อง ไส้เดือนก็ขุดเอาแถวนี้ครับ อันนี้ในกลุ่มของแหมกลุ่มหนึ่งที่มาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูเปิ้ลเตรียมอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มคนที่ทำงาน เปิ้ลมีตังมานักเปิ้ลก็จัดใจง่ายๆอันนี้ ใจเหยื่อสดนะครับเปิ้ลจะมาใส่ปลาดุกวันนี้ครับ ใจ จิ้นไก่นะครับมาแล่เอาครับที่นี่นะครับอันนี้เปิ้ลบอกว่าจะใส่ปลาดุกนะครับได้อยู่นะครับ เห็นลงกำเดียวก็ได้ตัวสองตัวแล้วตัวใหญ่ตัวนะครับ อันนี้เกี่ยวง่ายๆครับอันนี้ จิ้นไก่เนาะใครก็รู้ว่าเกี่ยวง่ายอยู่ละ ก็คลิปนี้ก็ใช้เวลาบ่เกินสิบนาทีเนาะจะแห้งขึ้นมาแล้วไว้หน่อยนะครับ ก็ง่ายๆครับมันต้องอย่างนักพอดีวันนี้วันติดเนาะคนหยุดงานกันมันก็มานั่งหน่อย อันนี้เพิ่นเอาถุงสะพายมาอันเดียวอ่ะเอาเบ็ดมาสามกันเจ้านี้นะ
น้องเอามากี่กัน เอามาสาม
อันนี้ตีนขัวนครพิงมาตรงฝั่งซ้ายมือเกือบสุดนะครับ ตรงหลังตำรวจท่องเที่ยวนะครับ อันนี้น้ำมันก็ใส่ช่องฟรีซเขาเป็นน้ำแข็งมาเลยนะครับเปิ้ลปิ๊กประมาณทุ่มนึงมั้งเห็นบอก สังเกตดูเปิ้ลบ่ค่อยใช้เงินทุนนักเท่าใดนะครับก็ง่ายๆนะครับ แตกต่างจากคลิปแรกเนาะคลิปแรกนี่จะใช้ของดีน้อยอันนี้ใช้ง่ายๆแต่เบ็ดนี่ดีอยู่นะครับเบ็ดนี่เป็นของดีอยู่ นี่ครับใส่ของเบ็ดมันก็ใส่อย่างเงี้ยครับใส่ถุงมานะครับรวมๆมาอันนี้ได้กินอยู่อันนี้คือ ตกเพื่อเอาไปกินนะครับ มันต้องใช้ทุนนักมันต้องใช้อุปกรณ์เยอะ เอาใส่ถุงมาก็ใช้ได้อยู่นะ อันนี้ได้เจ็ดแปดตัวอยู่ครับกลุ่มนี้ครับ คลิปนี้ก็ดูการใส่เหยื่อการเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์นะครับบ่มีอย่างครับอันนี้ไส้เดือนเกี่ยวแบบนี้ครับไส้เดือนนี่เกี่ยวง่ายนะครับ เกี่ยวตั้งเกี่ยวตั้งท้ายมาหาตั้งปากนะครับ อันนี้จืนก็ใหญ่น้อยนะอันนี้ตกหน้าดินนะครับ อันนี้จิ้งหรีดซื้อมานะครับมันจะเป็นตัวน้อยๆอย่างเงี้ยครับจิ้งหรีดนะครับ น้องภูก็หัดเกี่ยวเบ็ดนะครับ อันนี้เกี่ยวแบบเด็กๆนะครับก็คือ ดึงเข้าไปแล้วหวั่นๆดูทำปากแกมีลุ้นครับ ปกติก็ตกในบ่อวันนี้แกอยากออกมาตั้งนอกครับ เดี๋ยวจะทำแหมคลิปหนึ่งครับคลิปนี้เป็นการใส่เหยื่อไปได้นะครับมาได้เห็นปลาเห็นวิวอย่างนะครับ
<laughs> มันม้วนจ้างเลยไหม ใครสอนอะไรหรอ
พ่อไง พ่อไง
อันนี้จิ้งหรีดที่ซื้อมานะครับ ซื้อมาเป็นถุง อันนี้เตรียมมาจากบ้านครับ
มาดูการเกี่ยวจิ้งหรีดหรือว่าจิ้งหรีดกับไส้เดือนนะครับ อันนี้จะ ป่ากินดีเขาบอกครับ
หลังเขามันจะเกี่ยวตุดขึ้นบนครับ
อ๋อ
ครับ
เกี่ยวตูดขึ้นบน
ครับผม
เกี่ยวตูดขึ้นบนนะครับต้องก้นไปหาตั้งหัวนั่นนะครับ
แต่ว่าตำบลบนใส่ไส้เดือนไว้น้อยหนึ่งนะครับ สรุปแล้วเกี่ยวคือเทคนิคก็คือใช้ไส้เดือนกับจิ้งหรีดนะครับ ผสมกันนะครับ
เกี่ยวตุดขึ้นหัวครับ
อ๋อตูดขึ้นหัว
ครับ ครับ เมืองเนาะถ้าไทยอะตุดขึ้นหัว <laughs> ตุดขึ้นศีรษะครับผม
เจ้านี้ได้ป่าเยอะครับ แหมเจ้าหนึ่งก็อยู่ในซุ้มนะครับ อันนี้ก็ เอาเบ็ดใส่ในกล่องนะครับก่อนนี้ก็เรียบร้อยหน่อยนะครับ ปลาดุกนะครับ ก็ได้ปลาดุกตัวใหญ่อยู่นะครับ เจ้าเขาที่เจ้านี้อยู่ที่ในซุ้มนะครับ อยู่หลังตำรวจท่องเที่ยวอะครับ ซุ้มที่เป็นไม้ไผ่ครับ เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปเป็นท่าน้ำ อันนี้ใส่อาหารปลาเก็ตปลาดุกก็ติดอยู่นะครับ
อย่างเดียวนะครับ
เจ้านี้
รุ่นปากเกร็ด
อันนี้มาถึงได้เลยนะครับ ได้ปลาตัวใหญ่อยู่ปลาดุกนะฮะ ได้สองตัวนะครับ ใช้เบ็ดสองกันนะครับ อันนี้ไส้เดือนปลาคุดเอาแถวข้างบนเนี่ย เนี่ยคุดคุดเอาแถวเนี้ยมีครับ ไส้เดือนที่
แต่ว่าจิ้งหรีดนี่ต้องหั่นหัวมันก่อนขุดนะครับ ไม่ใช่ว่าขุดเหมือนไส้เดือน ได้กี่ตัวแล้วเดี๋ยวนี้
สองตัว
แต่ได้ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ตัวก็คุ้ม ต้องกลัวมันตัวใหญ่แต่มันไม่กินนะมันให้จะลวก ลอยไปลอยมา
มีอยู่นะครับเนี่ย แต่ทางที่ดีเตรียมมาจากบ้านจะดีกว่าครับ เพราะบางจุดมันบ่มีนะครับ แต่ว่าจุดนี้มีนะครับ
ส่วนมากตอนเย็นจะกิน
ครับตอนเย็น เพราะว่าลมมันไม่ค่อยมีครับ
ถ้าลมแบบมีตัวใดมันกินดี
มันไออากาศพูนมันจะชัด
อ๋อ
จะชัดกว่า ถ้าลมมานี่มันไม่ค่อยได้
ถ้าลมมาแบบดีเท่าใด
ครับ
แล้วเมื่อคืนเขาตกกันนักอะครับ
อ่าพอได้อยู่ ส่วนมากจะมีเป็นข้าราชการนะครับเยอะ
ได้อยู่ ข้าราชการ
ครับข้าราชการเป็นนวดเนี่ยอย่างเพื่อนกับแม่พักผ่อน
อ๋อ
พักผ่อน ชมเล่นๆ
เห็นฟังตรงข้ามบนก็ตกกันนักเหมือนกันนะครับ เห็นมานั่งอยู่ตรงปูนนะครับ เพิ่นบอกว่าช่วงแมลงเมื่อคืนจะกินดีครับ เพราะว่าอากาศทุ่นมันชัด เพราะว่าลมมันแบแหงครับ
ดีกว่าไปซื้อกินนะครับ เพราะว่า เราหากินเอง อันนี้ดูเจ้านี้เปิ้นเบ็ดหนักเนาะเปิ้นก็ใช้ไม้กำเอานะครับใช้ได้อยู่นะครับเปิ้นบอกว่า ถ้าใช้กิ่งมันไม่ค่อยได้ยินเสียง อันนี้เปิ้นใช้เครือนะครับ เขาก็ที่สายเบ็ดนะครับเวลาปากกินมันก็จะเด้งเทคนิคนี้เปิ้นใช้กันนักนะครับ เพราะว่ากิ่งบางทีมันก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ
ใส่เครือไว้มันเนี่ยได้ครับให้มันหัน
อ่า ถ้าป่าเยอะจะหันครับผม
อ๋อ มันจะเด้งไป
ครับมันจะเด้งครับเพราะลมแมมันเข้าหันครับ
อืม อ๋อ
เนี่ยกระดิ่งเนี่ยถ้าบัดซับแต่มันบดังครับ
อ๋อ
ถ้าแบบนี้ดังครับเราจะหันชัดเลย
อ๋อกระดึงนี่มันค่อยแตะ
กิ่งก็ใช้อยู่แต่มันไม่ค่อยได้ยินนะครับ
เทคนิคต่างๆก็ประยุกต์กันไปครับ จะใช้กระดาษใช้อย่างก็ได้ครับเกี่ยวครับ ก็ลองมาปรับใช้เอาครับ โอเคครับ เทคนิคก็ ง่ายๆครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาฝาก เป็นการเกี่ยวเบ็ดด้วยอาหารสดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ไส้เดือนหรือว่า จิ้งหรีดนะครับ ก็ มีวิธีการของมันนะครับ ก็ฝึกๆทำๆกันไปครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ แล้วก็ โอกาสหน้ามีอย่างดีๆจะนำมาแนะนำกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ